ครับวันนี้เรามาดูรถเคลื่อนที่เร็ว ของในเขตอำเภอตะพานหิน นะครับ เริ่มแรก มาดูรถเคลื่อนที่เร็วเบอร์3เจ้าของรถคนขับคือพุทไทย1005โชว์ step ไฟ step เสียงให้ดูหน่อยครับ ทุกเสียงเลยครับ ไฟหน้าจะเป็นหมุนนะครับ เรียกว่าไฟสามสหายมีแฟลช LED ตรงกลาง ระบบเสียง กี่วัตต์นะครับระบบเสียง
50 วัตต์ครับ
50 วัตต์นะครับ ซึ่ง ซ่อน อยู่ด้านล่างนะครับ กำลังเสียงก็เท่าที่เห็นนะครับ นี่นะครับ เป็นเจ้าของคนขับนะครับ คันนี้ตกแต่ง full option นะครับยังมีเสาโมบายแท็กซี่โปรตามมา อีกหนึ่งเครื่องพร้อมด้วยเครื่อง handy อันนี้คือสภาพคอนโซลด้านหน้าอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ จะมีวิทยุอยู่2ตัว ตัวหนึ่งเอาไว้พกติดตัวอีกตัวหนึ่ง สำหรับอยู่กับที่นะครับ ส่วนคันที่2นะครับ เรื่อยๆคันที่2ก็เป็น รถของผมเองคลิกธรรมดา ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ เดิมๆติดแค่ไฟหน้าไฟกระพริบ ไฟหน้าไฟกระพริบเฉยๆนะครับ ระบบเสียงก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดิมๆเท่าที่วิ่งได้ครับ ไฟหน้าจะเป็น LED ธรรมดายัดใส่โคม เท่าที่เห็นนะครับคันต่อไป เบอร์อะไรครับเบอร์นี้คันนี้ เป็นรถเคลื่อนที่เร็วเบอร์2เจ้าของรถก็คือผู้ไทย1015นะครับ นี่แหละครับเจ้าของรถมาแล้ว นะครับคันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะโชว์ระบบ เครื่องเสียงข้างในให้ดู ระบบไฟ LED คันนี้ก็จัดเต็มนะครับ จัดแจ่มมากนะครับ เคลื่อนที่เร็วของเขตตะพานหินก็จะมีอยู่3คันนะครับ นี่เลยระบบไฟ ของ1015จัดเต็มนะครับด้านหลัง ก็เป็นไฟกระพริบ แจ่มมากครับในเวลาช่วงกลางคืน พร้อมอุปกรณ์ เวชภัณฑ์ basic เบื้องต้นไม่ได้เอามานะครับวันนี้ เป็นกระเป๋ายา basic เดี๋ยวมาดูภายในเบาะมีอะไรบ้าง นะครับ ภายในเบาะก็จะมีลำโพงขนาดกี่นิ้วครับพี่
6 นิ้ว
ขนาด6นิ้วพร้อมด้วยระบบไฟ แล้วก็ไฟแฟลชกระพริบแป๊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 บนะครับ แบบนี้ดอกกี่วัตต์ครับดอกลำโพง
30 วัตต์
30 วัตต์นะครับ จะลองเหลี่ยงให้ดูไหมหรือว่ายังไง
โทรศัพท์ไม่ได้ออกมา
ไม่ได้โทรศัพท์ออกมานะครับไม่เป็นไรครับ ดูคร่าวๆไปก่อน เวลาไปตกเบ็ดนี่ เปิดฟังได้ครับ ไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่ คันนี้จะมา step การแต่งรถ ของกู้ภัยสกูปปี้นี่คือจะเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ คือมาจาก การออกแบบดีไซน์ของผู้ไทย 1015 นะครับ จะเป็นเครื่อง mobile ขอโทษทีครับเป็นเครื่อง handy นะครับ แต่ว่าติดเป็นเสา แท็กซี่โปรตรงนี้2ต้นจะเหมือนกับของผู้ไทย 1005 เสาแท็กซี่โปรแล้วก็ใช้ระบบไฟในรถนะครับ นี่คือเจ้าของรถ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ใครสนใจก็ add เฟซมาหาได้ครับผู้ไทย 1015 แล้วก็ 1005 นะครับ เดี๋ยวลองมาฟังระบบเสียงของ รถเคลื่อนที่เร็วเบอร์ 2 ของตะพานหินนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกำลังขับกี่วัตต์นะครับพี่
60 วัตต์
60 วัตต์นะครับ ลองมาฟังดูนะครับ โอ้โหดังลั่นเลยครับ นี่นะครับ คือระบบเสียง คือคร่าวๆครับ รถ บางคนถามว่าเคลื่อนที่เร็วมีไว้ทำไมมีไว้เพื่อตรวจสอบเหตุในการเบื้องต้นพร้อมอุปกรณ์ยาและเวชภัณฑ์ นะครับ แล้วก็รักษาสถานที่เกิดเหตุก่อนที่รถ กู้ภัยนะครับรถนอกเขตจะไปรับผู้บาดเจ็บ รักษาสถานที่เกิดเหตุพร้อมแจ้งว8เบื้องต้นนะครับ คือของหน่วยงานเราก็มีอยู่แค่นี้ก่อนนะครับจำนวน3คัน ก็กฎกติกาเดี๋ยวค่อยไปดูในเฟซนะครับ ว่า3คันนี้มีกฎกติกาอะไรบ้างนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ